ดูทุเรียนต้นนี้โอ้โหดูครับพี่ ออกดอกไม่หยุดท่านนี่
อ๋ออยู่ที่ว่า
<laughs> นี่ออกอีกแล้วนี่วันนี้วันที่2 เมษายน 2561ด้วยมีรุ่นหลังออกมาอีก
อืมก็ปิดอยู่เรื่อยๆเนี่ย
โอ้ ปิดอยู่เรื่อยๆฮะลุงบอกปิดเรื่อยๆ5
เลย
ปีแต่ทุเรียน5 ปีนะแต่ต้นไม่โตนะ
ไม่รู้กี่ปี 5 ปี6
ต้นมันแกนๆ
ปี
4-5 ปีดูฮะ ออกธรรมชาติเลย มันจะใช้สารเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย
อ๋อไม่เคยลาดสารนะ
ไม่เคย แต่ดูมันออกก็ดูงวงสังเกตงวงมันยาวไหมแต่ยังไม่ติดนะมันออกแล้วไม่ติดนะ บานโดนฝนด้วยมั้งเนี่ยลุง
เออโดนฝนนี่
ใช่ บานโดนฝนเนี่ย นู่น
ข้างเลยนะบานที่มันก็โดนฝนทุกที
บานโดนฝนทุกทีเลยไม่ยอมติดเสียงมีติดอยู่ลุงตรงนู้นฮะ
เออนู่น
เดี๋ยวมาดูนี่ อันนี้ก็อันนี้ออกเหมือนกันนี่ดู นี่ก็ออก
มันเพิ่งออกอ่ะ
เพิ่งออกปีนี้ปีแรกก็ดูต้นนิดเดียว
เนี่ยมันเพิ่งออก
อ๋อนี่เพิ่งออกอะอ๋อเพิ่งออกชุดนี้ไม่แน่นะ
เออ มันยังไม่เคยมี
โหแต่ออกไม่หยุด
มี3 ต้นอยู่เนี่ย
มี3 ต้น ต้นแค่นี้ก็ออกดอกนะทุเรียนก็ น่ารักดี <laughs> หรือว่าเนี่ยปุ๋ย กระสอบปุ๋ยเป็นกองเลยครับ
แล้วเก็บ
เก็บต้นนี้ติดลูกนึง <laughs> หมอนทอง นี่ผมมารุ่นแรกก็ออกเยอะอยู่แต่ติดลูกนึงนี่ฮะ สอนปีแรกเป็นปีแรกนี่ติดแล้วลูกนึง มาดูโคนด้วยธรรมชาติเลย แต่ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าคือก็ยังติดอยู่แต่ก็มีการแตกใบอยู่นี่ฮะมีการแตกใบอยู่
ตัวเนี้ยเท่าไหร่
ดูออก
อินซีดินอ่ะ
ฮะ
ตันแถมที่ลูก
ตันแถมตอนนี้ตันแถม2 ลูก1ซีดิน มันเป็นทองล้นมันตันแถม5เฮ้ยตันแถม6ทองล้นอ่ะ
ตันแถมหก
1ซีตันแถม2 ลูก ลดให้8แล้วนั่น ดูทุเรียน
มันเป็น
ดูเพื่อนๆโหดู แต่มังคุดปีนี้ยากอยู่มังคุดไม่ค่อยจะติดเลย เห็นเขาบอกขายเก็บเร็มๆขายได้3 โล9 โล5 โลบ้างฮะ ดูมังคุดนะนี่ก็มีมังคุด <laughs> ดูต้นมีลูก2 ลูก น้อยมากฮะดูฮะ ออกดอก งงจริงๆผมก็งงเขาทุเรียนเขาเนี่ย ชอบใจ <laughs> ต้นนิดเดียวแต่ออกดอกไม่หยุดดูออกกระทั่งปลาย ออกเหมือนโดนอะไรสักอย่างเหมือนโดนสารมองเหมือนผมมองเหมือนเดินสารเดินโดนอะไรแต่เจ้าของบอกเขาไม่ได้ราดสารแต่ว่ามันออกอย่างนี้เองแต่ไม่ติด ฮะก็ประมาณนี้แต่ดูนี่เนี่ยมันออกเนี่ยยังออกอีกอะ ออกอย่างนี้กลัวมันจะตาย <laughs> มันออกไม่ยอมหยุด ต้องอ่อยๆสารอาหารเติมตลอดนะไม่งั้นตายแน่ <laughs> หมดอาการแล้ว มันเป็นอะไรกันไม่รู้ฮะ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปครับคลิปความประทับใจฮะก็คือทุเรียนออกดอก แปลกออกดอกตลอดเลยครับครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ